สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเจ้าสกูตเตอร์ของเราขึ้นเขาฉลาก
วันนี้จะขี่อย่างเดียวไม่เข็นใช่ไหม <laughs>
นี่ก็ต้องเข็นแหละ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะเป็นทางเทรลเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขาลงจะเป็นยังไงขาขึ้นจะเป็นทางลาดยางนะแต่ขาลง เดี๋ยวเราไปลุยกัน
เดินคนเดียวเลยนะ ไม่แบกช่วยแล้วนะ ได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วมาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาสำรวจเส้นทางครับล้มไปทีนึงครับ
รู้สึกว่าได้แผลกลับไปด้วยนะ
ได้แผลได้แผล เรียบร้อยแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปดู การขึ้นเขาฉลากด้วยสกูตเตอร์พร้อมลงทางเทรลด้วยสกูตเตอร์ เตรียมตัวขึ้นครับผมทางขึ้นจะเป็นทางลาดยางนะครับยาวประมาณสามกิโลเมตรนะครับแต่เดี๋ยวทางลงเดี๋ยวจะพาไปลงทางเทรลครับ
คือเรามาโดยที่ไม่มีสกูตเตอร์นะวันนี้เราก็ต้องเดิน เพราะว่ารู้สึกว่ามีสกูตเตอร์แล้ว เราไปไม่รอด แต่ Ae Kung ใครจะถึงก่อนกันวันนี้
ไปกันเลยสิวะ
ใครจะถึงก่อนกันนะวันนี้
เป็นทางขึ้นเขาฉลากนะครับ เดี๋ยวมาเรามาได้ประมาณเกือบครึ่งทางแล้ว เป็นทางลาดยางเลยนะครับ คนอื่นๆเขาก็จะชอบวิ่งกันนะครับ เพราะว่าบรรยากาศเย็นสบาย เพื่อออกกำลังกาย แต่วันนี้เราใช้สกูตเตอร์ขึ้น ทางค่อนข้างชันเลยครับผม สกูตเตอร์เรายังไหวครับ ซ้อนสองอัดขึ้นไปเลย
Okay.
ดูในกล้องอาจจะไม่ชันนะครับ แต่ ขับขึ้นมาแล้วชันมากเลยครับช่วงนี้ มาแล้วมาแล้ว สายเดินสายวิ่งเพื่อสุขภาพมาแล้ว ไปเลย เดี๋ยวขี่สกูตเตอร์นำไปก่อน โห ของกินน่าจะเต็มเป้เลยครับเนี่ย เหนื่อยย่าง
เหนื่อยแล้วแต่ยังไม่ครึ่งทางเลยนะเพิ่งต้นนะ
อืมน่าครับ ชันมาก
ยังไม่ขึ้นทางเลยนะ
สู้ๆครับ
ตกหลุมรักเพราะเธอลามองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
ถึงแล้ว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 
ปลายทางแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ แต่ไม่ได้วิ่งนะ ขี่สกูตเตอร์ ตื่นเต้นตรงไหนครับเนี่ย
ถึงแล้ว
ยังไม่ได้เหงื่อเลย
ถึงแล้วหูอื้อด้วย
ถึงแล้ว แต่ตามมานี่ครับ เวลาขึ้นเขาฉลากนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เราต้องมาสักการะ พระพุทธพระพุทธหมื่นผานะครับ เพื่อให้เราลงทางเทรลอย่างปลอดภัยนะครับ เราต้องขอพร ก่อนนะครับ ศาลเจ้าพ่อหมื่นผานั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นมาด้วยคันนี้นะครับ ซ้อนสองเลย Dualtron Victor
Wow.
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะลงทาง trail ฝั่งนี้นะครับ ที่คนอื่นเขาวิ่ง trail หรือว่าเอาจักรยาน downhill ลง แต่เราจะเอาสกูตเตอร์ ลงนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงครับ จะรุ่งหรือจะร่วง
ร่วง
เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะไปลงทาง trail กันนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ถุงมือพร้อมนะครับ
Okay.
แว่นกันพวกเศษไม้เศษอะไรพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปลงทาง trail ด้วยสกูตเตอร์ครับ ดูเส้นทางครับ
แค่ทางลงก็ดูสาหัสสากรรจ์นะ อันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยนะ คนหนึ่งเดินนะ เดินเราก็จะสบายหน่อย เพราะว่าครั้งนี้เราไม่ต้องแบกเหมือนครั้งที่แล้ว ขอแค่อย่าล้มพอ <laughs> นี่แหละ ความทรมานทรหดมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางเรียบ บรรยากาศเนี่ยดีนะ สงบ บอกแล้วการเดินป่าเดินเขามันเป็นอะไรที่ดี
Okay.
อ้าว จอดทำไม
อ๋อลงมาแรกๆ ลงมาทางเทรลเขาฉลากแรกๆ เราจะเจอซุ้มป่าไผ่เย็นๆเลยนะครับ ตามมาครับ
เหมือนเราวิ่งมินิมาราธอนในเขานะ คือดี เงียบสงบมาก มันเหมาะกับการพักผ่อนมาก อากาศดี มีเสียงจักจั่นเบาๆจอดอีกแหละ ทางก็จะไม่สวยนะคะ แต่เดินมาวันนี้คือสบายไง ไม่ต้องแบกแล้วสกูตเตอร์อะ คราวที่แล้วเข็นแล้วค่ะ แต่คนที่ตามมา ตามมาสิ ยืนคิดอยู่ว่าจะลงยังไง ยืน ไปไม่ถึงค่ะ
ตัดวัดใจอีกแล้ว เจอจุดที่ล้มละ ตรงนี้แหละ ล้มไปตรงนั้น
อ่ะไหนบอกสรุปล้มตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ มันไหลมันชันมากเลยแล้วมันไหล ล้มรอบที่แล้ว
ใกล้ถึงจุดชมวิวยัง
ยังไงอยากมากันไหม
ใกล้ถึงจุดชมวิวยัง
อยากมากันไหม
ฮะ ป๊า ตรงนี้เปล่า
ใช่ ถึงแล้ว
ไหน
จุดชมวิว ขออนุญาตหยุดพักก่อนนะครับเป็นจุดชมวิวที่อยู่เป็นทางเทรลขาลงเขาฉลากครับผมซึ่งวิวข้างหลังของผมเนี่ยครับจะเป็นอำเภอเมืองศรีราชานะครับผมจะเป็นทะเลนะครับภูเขานะครับสวยเลยทีเดียวนะครับถ้าใครมาที่เขาฉลากนะครับก็สามารถมา แวะพักเหนื่อยตรงนี้ได้นะครับดื่มน้ำดื่มท่าก่อนที่จะเดินทางเทรลลงไปต่อนะครับ
ฮะ
ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับเราพักชมวิวได้พักหนึ่งแล้วตอนนี้หายเหนื่อยแล้วดื่มน้ำดื่มท่า เพิ่มแรงแล้วเดี๋ยวเราลงทางเทรลกันต่อครับ
ไปค่ะ
เราลงจากจุดชมวิวมาสักระยะนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไปถึง มีทางให้แยกนะครับเดี๋ยวเราจะแยก ไปทางไหนเดี๋ยวเราไปดูครับ
Okay.
จากจุดชมวิวนะครับ ลงมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ซ้ายลงไปที่เป็น trail E นะครับ เป็นทางจักรยาน ถ้าแยกขวาไปนี่เดี๋ยวเราจะไปวัดพรหมาวาสนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเลือกเป็นไปขวานะครับ เพื่อไปวัดพรหมาวาส ตรงวัดพรหมาวาสจะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูว่าสวยแค่ไหนนะครับ
ไหนป้ายไปวัด
ไม่มีครับ ต้องใช้ความเคยชินครับผม
รู้ได้ไงว่ามันต้องขึ้น
ที่อาจารย์คง อาจารย์คงกำลังเหนื่อยอยู่ตอนนี้
โอเค เห็นทางไปวัดแล้วค่ะ แต่ดูทางเข้ามานะ ดู ใครจะไปรู้ว่าเป็นทางไปวัด มันแยกขึ้นนะเว้ย มันไม่ได้ทางลงเขา มันเหมือนทางขึ้นเขา ดู ปลีกวิเวกของจริง แล้ว เดี๋ยวให้ดูทางนะคะ ไม่รอกันด้วย โห แคบของจริง แค่นี้
ถึงนะครับ จุดชมวิว บน วัดพรหมาวาสครับผม อันนี้ก็วิวศรีราชา จากจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ของวัดพรหมาวาสเดี๋ยวเราจะเอาสกูตเตอร์ลงบันไดไป สักช่วงหนึ่งมันจะมีแยกไประหว่าง trail A กับ trail B นะครับ โอเคครับ เหนื่อยนิดหน่อยครับ เอาสกูตเตอร์ลงมาจากบันไดสักพักหนึ่งนะครับ เราจะมาถึงทางแยก สามารถแยกไปทางซ้ายก็ได้หรือว่าด้านขวาก็ได้นะครับ ถ้าด้านขวาเนี่ยจะไป trail B นะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าผาสูงชันไปทางค่ายลูกเสือ อะไรสักอย่างนะครับ แต่วันนี้ เราจะไม่ลงบันไดต่อ เราจะไปด้านซ้ายนะครับ เพื่อไปยัง trail A นะครับ คิดว่าเป็น trail A นะครับ เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันครับ โอเคครับหลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายตรง บันไดนะครับถ้าจำได้เราขี่มาสักประมาณร้อยเมตรนะครับเราก็จะมาถึง สามแยกตรงนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปนะครับจะไปเป็นทางออกนะครับ ไปที่ trail trail E มั้ง แต่นี้ก็เป็นเส้นลงมาจากทางตรงนะครับ ลงมาก็จะมาบรรจบได้เหมือนกัน ครับก่อนหน้านี้ที่เราเลือกเลี้ยวขวาใช่ไหมครับถ้าเราไม่เลือกเลี้ยวขวาเราเลือกตรงลงมาทางที่เป็นรูปของอาจักรยานเสือภูเขาเราก็จะมา ถึงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเป็นทางออกแล้วครับ ตามมาครับ มาถึงตรงนี้นะครับมันจะมีทางให้ตรงไปแล้วก็ แยกเลี้ยวขวาลงไปนะครับถ้าตรงไปเนี่ยจะไปอีกสามประมาณ สองถึงสาม กิโลจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะออกเขาฉลากได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเลือก ลงด้านขวาลงไปนะครับเป็นทางที่เขาเสือภูเขาเขาใช้ลงเพื่อออกจาก เขาฉลากนะครับ เดี๋ยวไปด้านขวากันครับ ของจริง โอเคเรากำลัง มุ่งหน้า ออกไปยังทางราดยางนะครับหลังจากที่เยื้องขวาลง เขาฉลากมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนะครับ จบภารกิจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กับการนำสกูตเตอร์นะครับ ขึ้นลงเขาฉลากนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ